ครับนี่ก็คือขบวนกลองยาวนะครับผมของน้องๆนักศึกษาครับ ขอนแก่นนะครับผมแห่ขบวนกลองยาวต้อนรับ องค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับได้มาหลวงปู่เพิ่นก็เมตตาได้มา ทำพิธีพุทธาภิเษกนะครับอยู่ พระธาตุอารามหลวงครับผมขอนแก่นนะครับ เป็นบุญนะครับผมเป็นบุญของ ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าลูกๆหลานๆครับชาวขอนแก่นนะครับผมก็ได้ ต้อนรับขับสู่โดยการนำขบวนกลองยาวครับมาแห่ต้อนรับ หรือว่า มาแห่ถวายครับผมองค์หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับผม ในอาณาเขตของวัดพระธาตุอารามหลวงครับพี่น้องครับ โอ้กำลังม่วนครับนี่ครับ ม่วนซืนฮ้อแซวขนาดไทยขอนแก่นเฮา ม่วนพี่น้องม่วนม่วนพี่น้องม่วน คนอีสานม่วนอย่างเดียวครับ อายุไสก็ม่วนคันว่าคนอีสาน ครับขบวนแห่ผ่านไปแล้วก็ รอนะครับผม ญาติธรรมหรือว่าชาวบ้านครับผมก็รอ เบิ่งหลวงปู่นะครับหลวงปู่มหาศิลานะครับผม ตอนนี้หลวงปู่ก็ อยู่ในห้องพักครับหลวงปู่กำลังสิออกมาครับ พ่อแม่พี่น้องเฮาก็พากันรอลุ้นว่า หลวงปู่สิออกมาเวลาใดครับพี่น้องครับ โอ้ผู้คนเนืองแน่นขนาดครับพี่น้องมื้อนี้ ก็บรรยากาศดีครับบรรยากาศบ่ถือว่าแดดแห้งนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับผมปู่ออกมาพอดีครับพี่น้องครับ สาธุสาธุปู่หลวงปู่ศิลาออกมาแล้วครับ
ขอช่องนะครับ ขอเจ้าหน้าที่เราขอช่องให้ประชาชนด้วย ขอช่องให้ประชาชน ขอช่อง เจ้าหน้าที่ขอช่องด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขยับไป